สวัสดีครับวันนี้ก็สู่รายการทันกฎหมายเนื่องจากข่าวล่าสุดครับ ที่บิ๊กโต
ไม่มันไม่
เป็น
มันก็ไม่ได้ล่าสุดแล้วแต่ว่าณวันที่ เราได้ บันทึกรายการไว้ตอนนี้ก็ออกมาแล้วไง
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับพระราชบัญญัติ ปรับเป็นพินัย อันดับแรกครับข้อมูลแรกผมขอบคุณจากเว็บ วุฒิสภา เดี๋ยวให้ทางทีมงานแปะลิงก์ที่หน้าจอและก็ใต้คลิป description นะครับ รอแป๊บหนึ่ง
ครับ
แต่ก่อนที่จะอันนั้น ผมจะอ่านข่าวให้ฟัง อันนี้ต้องขอบคุณจากเว็บ ประชาชาติธุรกิจ
ประชาชาติธุรกิจ
ทีมงานแปะลิงก์นี่เลย วันที่ 25 ครับ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ได้ลงนามคำสั่งสถานีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ 591/2566 เรื่อง แนวทางการดำเนินการตามพรบว่าด้วยการปรับเป็นพินัยปี 2565 ครับ เพราะว่าในพระราชบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2566 อันนี้กี่วันและกี่เดือนแล้วนะ ตั้งแต่ว่าประกาศ
นะครับ
ฮัลโหล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่เท่าไหร่นะ
22 มิถุนายน 66 คือปีนี้เนี่ย
อืม ครับแล้วก็ได้กำหนดให้กฎหมายในบัญชี1และบัญชี3ท้ายพรบนี้โดยมีผลบังคับใช้ในวันที่25ตุลาคมนะครับ ก็คือประกาศใช้ไปแล้ว
มีรายละเอียดที่น่าสนใจครับ ใช่ มีรายละเอียดที่น่าสนใจครับคือถ้าหากค่าปรับสูงเกิน 10,000 การพิจารณาปรับพินัยต้องทำเป็นองค์คณะ หรือไม่ชำระถ้าหากปฏิเสธหรือไม่ชำระให้ส่งสำนวนฟ้องศาลไม่น้อยกว่า15 วันก่อนคดี ผ่านอายุ แต่ครั้งนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถผ่อนชำระได้ ผ่อนชำระในที่นี้ ลองคิดดูสมมุติอย่าว่าสมมุตินะ ต้อง ขอเรียกเอ่ยนาม iPhone นะ iPhone ต้องการซื้อ iPhone 15 แต่ว่ามีเงินไม่เพียงพอ เขาจึงไปตกลงกัน ด้วยการผ่อนเงินนะผ่อนเงินเดือนละ1,200อะไรอย่างเงี้ยแหละ มันก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้แหละ และก็ ห้ามบันทึกกระทำผิด ทางพินัยลงในประวัติอาชญากรรม ก็สักครั้งเขารายงานว่าพรบค่าปรับ หมายถึงกฎหมายที่เกิดในโทษอาญา ให้เหมาะสมกับสภาพความร้ายแรง จึงตามพรบฉบับนี้ก็ใช้บังคับเพื่อเปลี่ยนโทษทางอาญา และเปลี่ยนโทษปรับเป็นโทษปรับทางพินัยครับ คือเงินค่าปรับนะครับที่เราชำระให้แก่รัฐ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนี้ จะไปในลิงก์ต่อไป ต้องขอบคุณจากเว็บวุฒิสภาเดี๋ยวผมแปะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานขึ้นลิงก์
ครับ
บน description และก็บนหน้าจอทีวีของทุกท่านนะครับ โอเคครับเดี๋ยวบทนำจะให้คุณบอลได้อ่านครับ
ครับก็มีเรื่องครับตามที่คณะรัฐมนตรีนะครับได้ประชุมเมื่อวันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ โดยเห็นชอบให้มีการปฏิรูปกฎหมายโดยเปลี่ยนโทษอาญาความผิดเล็กน้อยเป็นโทษปรับเป็นพินัยนะครับ
ใช่ครับให้มันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ ฉบับ ที่
2560
ใช่ ฉบับที่ว่าตั้ง
ที่กำหนด
ใช่ที่กำหนดให้รัฐ เพื่อกำหนดโทษอาญาเฉพาะความผิดร้ายแรง ได้กำหนดการปรับปรุงกฎหมายในการกำหนดโทษให้เหมาะสมกับสภาพความผิด เพื่อไม่ให้ผู้คนต้องรับโทษหนักเกินสมควร ดังนั้นคณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบร่างพรบฉบับนี้ ซึ่งปัจจุบันมีผลบังคับใช้แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวจะเข้าหน้าประวัติความเป็นมาเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา ประวัติในที่นี้คือตามรัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 77 วรรค 3 ได้บัญญัติให้รัฐเพื่อกำหนดโทษอาญาเฉพาะความผิดร้ายแรง ประกอบกับแผนปฏิรูปประเทศการกฎหมาย ได้กำหนดการปรับปรุงกฎหมายกำหนดทางอาญาให้เหมาะสมกับสภาพความผิด พูดง่ายๆคือก็ ปรับโทษให้มันสภาพความผิดไม่รับโทษหนักเกินสมควร โดยรับภาระต่างกันเนื่องจากฐานะ ครับ ทุกคนเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่า แต่ผมจะไม่ร้องเดี๋ยวช่องบิน พูดง่ายๆคือคนจนมีสิทธิ์ไหมคะดีเลย เคยดูไหม แต่ว่าผมจะไม่ร้องให้ฟังดูสิลิขสิทธิ์ โอเคครับ แต่ฐานะยากจนและก็ไม่อยู่ฐานะที่ชำระค่าปรับได้ จึงถูกกักขังแทนค่าปรับอันเป็นการกระทบต่อความ ศักดิ์ศรีของมนุษย์อย่างรุนแรงรุนแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ เมื่อคำนึงถึงข้อห้ามหรือข้อบังคับ ประชาชนต้องปฏิบัติตามกฎหมาย จะเห็นว่าข้อห้ามหรือข้อบังคับจำนวนมากได้รุกล้ำ ต่อสิทธิพื้นฐานและชาติพระเกินสมควร อย่านับตั้งแต่วันกฎหมายตราออกมาเป็นเงินทำความผิดให้มากขึ้น หลายกรณีครับทำให้ประชาชน เป็นผู้กระทำผิดเพราะไม่รู้เท่าไม่ถึงการกระทำแล้วเพราะความ ยากจนคุณจะมีสิทธิ์ไหมคะอะไรอะไร จึงต้องเข้าสู่กระบวนการและมี ประวัติอาชญากรรมติดตัว ถ้ามีประวัติติดตัวแล้วก็ ทำงานก็ไม่ได้ทำงานราชการก็ไม่ได้ แม้ว่าการกำหนดมาตรการนี้ มีการฝ่าฝืนหรือไม่ แต่ต้องได้รับสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีเพื่อให้กฎหมายมีสภาพบังคับ แต่โทษนั้นไม่จำเป็นต้องใช้โทษทางอาญาเสมอไป ในต่างประเทศครับเริ่มมีการปรับเปลี่ยนบทลงโทษ ให้เป็นมาตรการหรือที่ไม่ใช่โทษอาญา ในประเทศไทยควรพัฒนาแนวกฎหมายให้มันสอดคล้องกับต่างชาติ และเกิดประโยชน์ มากยิ่งขึ้น โดยปรับเปลี่ยน เป็นโทษอาญาปรับเปลี่ยนโทษอาญานะบางประการที่มุ่งต่อการปรับเป็นเงิน มาเป็นปรับเป็น พินัยอันนี้ผมขอไฮไลท์เลยพินัย พินัยกันเลยครับเดี๋ยวเข้าสู่โหมดกระทำความผิดนะครับเดี๋ยวจะให้คุณบอลอธิบายให้ฟังครับ
ครับก็ ความผิดทางพินัยครับก็คือการกระทำหรืองดเว้นจากการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ ปรับเป็นพินัยครับก็คือการสั่งให้ผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยต้องชำระเงินจำนวนหนึ่งไม่เกินที่กฎหมายกำหนดซึ่งไม่ใช่โทษอาญาครับ ผู้กระทำ
ดังนั้น
ครับ
ครับต่อไปครับดังนั้นค่าปรับเป็นพินัยเนี่ยต้องชำระให้แก่รัฐ ซึ่งเป็นมาตรการสำหรับผู้ทำผิดไม่ร้ายแรง และไม่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน ผลของการกระทำนั้นมีเพียงแค่ชำระค่าปรับ ไม่มีการ จำคุก ย้ำนะไม่มีการจำคุกกักขังแทนค่าปรับ ไม่มีบันทึกลงในประวัติอาชญากรรม ทีนี้ ของเขาก็จะเฮหน่อย แต่ว่าได้แต่ว่าอย่าไปทำผิดดีกว่าถ้าเป็นความผิดร้ายแรงเช่นความมั่นคงเช่นบ้าตายอะไรสักอย่างอะไรผมไม่บอก ก็อาจจะ ไม่ได้เข้าข่ายพินัยได้ ความผิดร้ายแรงเช่นไอ้ความผิดไม่ร้ายแรงเช่น พวกขโมยลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยแหละ ต่อไปครับ หลักเกณฑ์เดี๋ยวหลักเกณฑ์จะให้พ่ออธิบายให้ฟังครับ
นี่มีอีกเหรอ ครับก็
หลัก
หลักเกณฑ์นะครับก็คือในการกำหนดค่าปรับเป็นพินัยนั้นร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย นะครับได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณาให้เหมาะสมกับสภาพความผิด และกำหนดค่าปรับให้เหมาะสมกับฐานะของผู้กระทำความผิดโดยให้พิจารณาจากระดับความรุนแรงของผลกระทบต่อชุมชนและสังคม ผลประโยชน์ที่ผู้กระทำความผิดหรือบุคคลอื่นๆได้รับจากการกระทำความผิดทางพินัยและสถานะทางเศรษฐกิจของ ผู้กระทำความผิด
ผู้กระทำ
นะครับในกรณีที่ผู้กระทำความผิดไม่ได้อยู่ในฐานะ อะไรครับ
ในฐานะที่จะชำระค่าปรับได้
ครับศาลก็มีอำนาจที่จะสั่งให้ทำงานบริการสังคมหรือทำงานสาธารณประโยชน์แทนค่าปรับได้ครับ
อย่าว่าไม่อยู่ใน
ถ้าผู้นั้นยินยอมนะ
และในกรณีที่บุคคลใด ทำเพราะ ยากจนเช่น ขโมยข้าวขโมยน้ำ เพราะว่ายากจน ศาลจะกำหนดค่าปรับพินัยตามกฎหมายที่กำหนดไว้ หรือว่าการตักเตือนโดยไม่ปรับเป็นพินัยก็ได้ ต่อไปครับ ในการกำหนดค่าปรับเป็นพินัยให้พิจารณาตามความเหมาะสมกับข้อเท็จจริง อันนี้เวลามีน้อย30 นาทีเองเดี๋ยวผมจะไปอย่างรวดเร็วครับ1ระดับความรุนแรง จากชุมชนหรือสังคมที่กระทำผิดทางพินัย อันนี้ท่านผู้ชมก็รับไปก่อน2ความรู้ ประวัติอายุ สติปัญญาการศึกษาอบรมสุขภาพ จิต นิสัยอาชีพสิ่งแวดล้อม และก็อย่างอื่นครับ ต่อไปครับผลประโยชน์ที่ผู้กระทำผิดทางพินัย ได้รับจากการกระทำความผิดทางพินัย 4ครับสถานะทางเศรษฐกิจเช่นยากจนคนจนมีสิทธิ์อะไรเยอะเลย แต่ขอไปลองเดี๋ยวกลัวโชคดี ในกรณีที่บุคคล ได้กระทำผิดทางพินัย เพราะเหตุแห่งความยากจน จะกำหนดค่าปรับพินัย ต่ำกว่าไว้เพียงใดก็ได้หรือจะตักเตือนก็ได้ เมื่อพิจารณาสถานะทางเศรษฐกิจทางพินัยแล้ว อันนี้พิเศษอย่างหนึ่ง ผ่อนชำระก็ได้ เหมือนที่ผมตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ในกรณีที่ผู้กระทำผิดทางพินัยเป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาไม่มีเงินชำระค่าปรับ ผู้นั้นก็สามารถยื่นคำร้องได้ครับขอทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับก็ได้ ยื่นคำร้องให้ยื่นต่อศาลที่พิจารณาในคดีนั้น ในกรณีที่ไม่มียื่นคำร้องดังกล่าว หากปรากฏต่อศาลขณะที่พิพากษา ว่าทางพินัยนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องทำงานบริการสังคม หรือทำงานสาธารณประโยชน์ได้ และผู้นั้นยินยอมจากศาลให้ทำงานสาธารณประโยชน์ แทนค่าปรับพินัยก็ได้ แต่ถ้าหาก ทำผิดทางวินัยฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติคำสั่ง ศาลก็มีสิทธิ์เพิกถอนคำสั่ง และใช้วิธียึดทรัพย์สิน หรือเรียกร้องทรัพย์สินของผู้นั้นใช้ค่าปรับแทน ก็ได้ โดยจะหักจำนวนวันที่ทำงาน ออกจากค่าปรับเป็นพินัยครับ ตอนนี้เข้าสู่โฆษณาหรือยังครับ
จะเข้าสู่โฆษณานะฮะ
โอเคครับพักสักครู่เดียวเดี๋ยวต่อไปจะเข้าสู่กระบวนการปรับเป็นพินัยสักครู่เดียว
ครับ
โอเคครับต่อจากรายการไปกันใหม่นะครับ ตอนนี้เข้าสู่กระบวนการปรับเป็นพินัยครับ มีหลักเกณฑ์นี้หนึ่งในชั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐ คือ เมื่อมีเหตุอันสงสัย หรือมีการกล่าวหาไม่ว่าความผิดทางพินัยจะเกิดที่ใด เจ้าหน้าที่ของรัฐให้ดำเนินการดังนี้หนึ่ง แสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมหลักฐาน สองให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาชี้แจง ได้ สามเมื่อพิจารณาแล้ว ให้มีหนังสือแจ้ง ให้ผู้กระทำผิดชำระเป็นพินัย โดยระบุพฤติการ กำหนดค่าปรับระยะเวลา และแจ้งให้ทราบสิทธิและวิธีการแก้ข้อกล่าวหาครับ สี่เมื่อผู้กระทำผิดชำระค่าปรับเป็นพินัยภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ก็คือชำระครบเลยให้ความผิดทางวินัย ยุติครับ ต่อไปครับในกรณีที่ไม่มีการชำระค่าปรับในระยะเวลาที่กำหนดเมื่อเราจะแก้ข้อกล่าวหาและปรับให้เจ้าหน้าที่ สรุปข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานและส่ง สำนวนให้แก่อัยการเพื่อฟ้องคดีต่อศาลต่อไป ในการแสวงหานั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจเท่าที่กฎหมายแต่ละสำนักกำหนดไว้ ในพรบนี้ ไม่ได้ให้อำนาจเพิ่มเติมอันนี้คือร่างนะ ผมไปเอามาจากเว็บวุฒิสภา และไม่ได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ จับกุม อันนี้น่าจะพิมพ์ผิด ที่จับกุมหรือว่าจับกุมอะไรสักอย่างแหละแต่ก็ไม่เป็นไรหรือควบคุมตัวผู้กระทำผิดอย่างเช่นพนักงานสอบสวน ตามปวิอาญาปวิอาญาในที่นี้คือ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา เนื่องจาก จะเป็นการไม่สอดคล้อง และไม่ได้สัดส่วนที่ไม่ระเวง ต่อไปครับ ในชั้นพนักงานอัยการ เมื่อพนักงานอัยการได้รับสำนวน จากเจ้าหน้าที่แล้วหากเห็นว่าควรฟ้อง โดยไม่ต้องนำตัวผู้กระทำผิดยื่นฟ้องด้วย แต่ในกรณีที่พนักงานสั่งไม่ฟ้องให้แจ้งไปยังหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ พร้อมเหตุผล หากหัวหน้างานไม่เห็นด้วย กับคำสั่ง ให้ทำความเห็นแย้งเสนอต่อผู้ดำรงตำแหน่ง เหนืออัยการ เพื่อมีคำสั่งวินิจฉัยชี้ขาด ต่อไปครับในชั้นศาล ศาลในที่นี้ ไม่ใช่ศาลเจ้าไม่ได้ ต่อไปครับในชั้นศาล กำหนดให้ศาลนั้นเป็นศาลที่มีอำนาจพิจารณาเว้นแต่ในเขตกรุงเทพ ให้เป็นอำนาจของศาลอาญา ศาลอาญากรุงเทพ และกำหนดให้วิธีพิจารณาคดี เป็นข้อบังคับของประธานศาลฎีกา โดยความเห็นชอบที่ประชุมใหญ่ โดยกำหนดให้ออกข้อบังคับต้อง คำนึงถึงความสะดวกรวดเร็วเป็นธรรม ไม่เป็นภาระเกินควรและกำหนดให้มีสิทธิอุทธรณ์คำพิพากษา ได้เฉพาะปัญหาข้อกฎหมายเท่านั้น และคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ถือเป็นที่สุด ทั้งนี้เพื่อลดขั้นตอนและความยุ่งยากของการพิจารณาคดีทางวินัย เพื่อให้การพิจารณาคดีสิ้นสุดได้รวดเร็ว ไม่เป็นภาระต่องบประมาณประเทศ เกินสมควรเนื่องจากความผิดไม่ร้ายแรง และมีเพียงปรับเงินเท่านั้นไม่มีโทษจำคุก เมื่อศาลให้ชำระ หากผู้กระทำผิดไม่ชำระภายในเวลาที่กำหนด ศาลมีอำนาจ ออกหมายบังคับคดีเพื่อยึดทรัพย์สินครับ โดยจะไม่มีการกักขังแทนค่าปรับเช่นในคดีอาญา และก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาเป็นที่สุด กำหนดการพิจารณาในชั้นพนักงานอัยการและศาล หากผู้กระทำผิดชำระค่าปรับครบจำนวน คดีความผิดเป็นอันยุติทั้งนี้ห้ามไม่ให้หน่วยงาน บันทึกข้อมูลไว้ใน ประวัติอาชญากรรมห้ามบันทึกเลยค่ะนะ ผมมาร์กไว้เลยห้ามบันทึก ตอนนี้เข้าสู่บทสรุปแล้วครับ โดยพรบปรับเป็นพินัยนี้เป็นกฎหมายที่คิดออกแบบมา เพื่อนำมาใช้ความผิดที่ไม่ร้ายแรง และลักษณะของโทษลักษณะของผู้กระทำผิด ให้อยู่ในระดับความเหมาะสมซึ่งจะแตกต่างกัน จากการกระทำความผิดในอาญา ที่เป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรงเนื่องจากผลกระทบโดยตรงต่อความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชน หากพรบฉบับนี้ ได้ผ่านการพิจารณาจากรัฐสภา และได้ประกาศใช้เป็นกฎหมายก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ในการที่จะได้รับโทษให้เหมาะสมกับสัดส่วน และฐานะโดยกระทบต่อชีวิตการงานไม่เสื่อมเสียเพราะประวัติ นอกจากพรบนี้เป็นประโยชน์แล้ว ยังเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงาน ของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับลงโทษปรับทางอาญา โดยการนำมาเป็นพินัยใช้แทนโทษอาญา เพื่อให้รัฐประหยัดงบประมาณและทรัพยากรได้มากขึ้น เนื่องจากลดขั้นตอนที่มันยุ่งยากเหลือเกินไม่ใช่กระบวนการพิจารณาเต็มรูปแบบ อันจะเป็นการแบ่งเบาภาระ ของบุคลากร ทางอาญาและลดการนำคดีสู่ศาล นอกจากนี้ครับ การที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังกำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ผู้มีบทบาทหลัก ในการดำเนินการปรับเป็นพินัย ยังเป็นการแบ่งเบาภาระของพนักงานสอบสวนในคดีเล็กน้อย ทำให้มีเวลาทุ่มเทแก่คดีที่มีความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามพรบนี้ อันเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นหมวด16กับปฏิรูปประเทศ เป็นกฎหมายที่มีหลักการใหม่จากเดิม ก็อาจจะต้องแก้ไขบางส่วน ที่ไม่ใช่ความผิดร้ายแรง ให้เป็นความผิดพินัยได้ และต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ได้เข้าใจหลักการของกฎหมายฉบับนี้ต่อไป จบแล้วนะครับกับพรบปรับเป็นพินัย ส่วนเทปหน้าจะเป็นตอนอะไร รอติดตามชมครับ ทาง BTV หมายเลข6ทุกกล่องทุกระบบนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ